ท่านว้าซั่นน่ะ กินข้าวก่อนที่ ข้าวก่อน
สวัสดีครับมื้อนี้หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นพามาเกี่ยวข้าวนำกันครับผม อันนี้ก็ฤดูเกี่ยวข้าวครับผม <laughs> ไปครับไปเกี่ยวข้าวมาซอยนะครับไป <laughs>
หามหามมันนี่ว่าซั่น บักนี้เป็นแนวใดว่าซั่น
ตัวนี้มันก็บ่ใส่หนัง
บักผู้ปุ๋ยมันคือโยนหมาใส่เฮาว่าซั่นหมาหน่อยนะ
หนัง หนัง
เห็นมันในเฮาใน
ตัวนี้
ทีม
หน้าว่า
มันก็บ่ใส่
งานครับผม
ซั่นมันคือเฮ็ดแนวสิกับเฮาว่าซั่น
รถติดลม
คือเราไปแล้วเราเมาแล้วนะพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ทิ้งหน่อยนะ
รถ
ไป ไปเลย ไปเลย ไปไปเลยมาสิ
ไปขึ้นแล้วครับผม
พ่อพ่อ
มันได้แล้วหนังได้แล้ว ว่าแล้ว ว่าแล้ว ว่าแล้ว
ถอย โอ้ย เบาๆก่อนพี่เบาๆก่อนพี่ โยกโยกเออ โยกซ้ายโยกขวานี่แม่เว้ย
มันทางอย่างเดียวมันก็ขวดเหลือ
เออ
ว่าแล้วครับลูกพี่ อีกสองรอบสามกูปลดเนี่ยแล้วเลย กูปลดแค่แล้ว พอแล้วนังเอ้ยลูกพี่เศร้าเศร้า เบาเนี่ยเถอะมันบ่ลงกูเดียวนี่นี่นี่ เตะอยู่บ่เศร้าเดี๋ยววะ เอ้ยเว้ยคนนี้
มันแม่มันนังได้หลายคน
ไปไป ไปไปเลย
ครับให้ทีมงานเพิ่นกินข้าวกันครับผม เดี๋ยวเขามาเกี่ยวต่อ ครับ
เอาเบ็ดมาตึกให้แม่
นี่เสบียงทีมงานครับ อืม
เห็นปลาบักหลายเลย
ไฟให้กำลังใจ <laughs>
พักเลยหาพักเลย โอ้ยบอกความรู้ก็มาหลายแบบ
อืม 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 แล้วต้นบักกอกครับ โอ้ ดกนะครับ กอก
มากอกรกมากเลย
กอกบักกอก
ก็ได้มักสูงมากหนึ่ง
ครับ แบกกระสอบข้าวซอยนะครับผม
จังไปเบิ่งเดี๋ยวทำได้ก็เบิ่งจังกลับมาเฮ็ดให้เรา
ไปน้ำค่อยซื้อ
ไปไหนพ่อ
เอาบ่ต้องไปกดกันหรอกว่ามันกู
พ่อ
อุ้ยว่ามันกูน่ะ
เออย่างไปนำซื้อ
กะ
ง่าย
กะกะนั่นกะ แต่จังไปเอ๊ะเพื่อเบิ่งยำนาอ้วน จังมาห่วงให้เราแล้ว จะบอกเราว่ามือสองมือขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเบิ่งเอานะ เราคือต่อกันเนาะ ไปหารถคันอื่นมาได้เลย เขาได้พวกเขาได้ ไอ้จังมาแต่ไม่ได้รถหนึ่งที่เราแก้เมื่อนี่ แต่น้ำมันแก่มันหลอดอยู่ น้ำมันมาดู เขาไปเกี่ยวนี่ก็เลย แกกระบะเมื่อตัวแดนโตอยู่ <laughs> ไม่กินอาหารน่ะ ไม่กินมาม่า กินมาม่า
ไอซีไปยก
เขาอยู่หรอกว่า
กระสอบหนึ่งไป
ผมไปอยู่อยู่หรอกว่าไง
ย่างคือเก่าเลย
ไอ้
คือกันเลยย่างอีหลีได้บ้างข้างหลังนี่คือกันเลย
ไอ้ตอนตอนตอน จังหวะผม ผมขวดเพราะว่ารถไถเขาอยู่บ่ได้
เท่ากันเลยตัว เนาะ
แต่มันหนุ่มรถไถขวดคือกันนะ
ตัวก็เท่ากันเลย ถ้ามันแบกได้ก็ถือว่ามันเก่ง
คือคือเขา
มันบ่ได้หนังมันแบกได้อยู่เอ้า
ถ้าถ้าแม่นเขา ดันเขามันก็สิได้บ่เบิดคือเก่านะ
แบกได้อยู่
ก็ได้ก็ได้หยุดคือเก่าแม่นบ่
เอ้ยเก่งแฮะ
เฮาเฮาเอาซ่าซ่าอ้าวไหนๆก็ได้หยุดแล้วก็เอาสักเครื่องหนึงซะแม่นบ่
ย่างลบ
แต่ถ้าถ้ามันบ่ลงบ่ได้อีหลีนะ สวยภาพสวย
ครับผมมื้อนี้ก็เมื่อยเบิดมื้อแล้วครับขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นครับผม มื้อนี้ก็เดี๋ยวจะกลับแล้วครับผม สวัสดีครับ